มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ร่วมกับโปรแกรมวิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ ขอเสนอรายการกินไปเที่ยวไป
เที่ยวไปตามตะวัน บุกบันไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจหงายความ ชีพที่ยาวนาน หรือสั้นแค่เพียงคำ เอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เที่ยงก็กินทัน บนมันไปใหญ่ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น ครูก็ลืมตา ขึ้นมาดูตะวัน ว่าโลกสร้างสรรค์สวยงามให้เรา บอกให้รู้ ให้ดูความจริงทิ้งคืนเพื่อสู่เช้า ให้เรา
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ
กินไปเที่ยวไป
รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปกินช็อปเที่ยวกันอย่างสนุกสนานเฮฮาเลยค่ะ
วันนี้พวกเราอยู่กันที่ไหนคะเนี่ย
วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรี สะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ
ใช่ค่ะแตง วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี และตรงนี้นะคะที่เรายืนอยู่คือสะพานพระจุลจอมเกล้าค่ะ
ซึ่งสะพานพระจุลจอมเกล้านี้นะคะ สร้างเสร็จเมื่อพศ 2496 ค่ะ สร้างในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 เลยค่ะ
แล้วปัจจุบันสะพานนี้ยังให้รางรถไฟอะไรใช้งานได้อยู่ใช่ไหมคะ
ยังใช้ได้เป็นปกติค่ะ
ถือว่าเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
กาของเรานะคะ เราจะให้ทั้ง 4 สาวแบ่งออกเป็น 2 ทีมทีมละ 2 คน โดยจะให้ไปปฏิบัติภารกิจกันที่ตลาดนัดท่าข้าม และทางรายการจะมีเงินให้ทีมละ 100 บาท ให้ทั้ง 2 ทีมนำเงินไปซื้อของให้ได้มากที่สุด และต้องถูกใจกรรมการมากที่สุดด้วยนะคะ และถ้าทีมไหนแพ้เราก็จะมีบทลงโทษนะคะ
คุณผู้ชมหลังจากที่เราแบ่งกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ คนสวยๆอย่างป๊อกก็ต้องอยู่กับคนสวยๆอย่างแตงค่ะ ค่ะสโลแกนของกลุ่มเราก็มีอยู่ว่า
สวยอย่างเดียวค่ะ
สวยอย่างเดียวนะคะ สวยและรวยเวอร์ค่ะค่ะป๊อกวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนกันคะ
วันนี้พวกเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ตลาดท่าข้ามค่ะ ไม่รู้ว่าทีมนู้นจะพร้อมเหมือนทีมเราหรือเปล่า
ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
เราอยู่กันที่นี่เลยค่ะ หน้าพระบรมธาตุชัยยาจำลองค่ะ
แล้ววันนี้เราจะไปชิมไปช็อปกันที่ไหนดี
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชิมไปช็อปกันที่ตลาดท่าข้ามค่ะ อยู่บริเวณสวนจิรพันธ์นะคะ เป็นตลาดเก่าที่มีของได้ยินมาว่ามีทั้งของกินของใช้ขายอยู่มากมายเลยค่ะ
ว้าว อยากไปจังเลยค่ะ งั้นเรารีบไปกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวอีกคู่หนึงจะไปถึงก่อน
ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเราแค่ปิ้งเดียวเราก็จะถึงที่นั่นเลยค่ะ พร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
แหมแหมแหมดูทั้งสี่สาวนะคะ จะตื่นเต้นกับภารกิจนี้มากเลยนะคะ งั้นเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ว้าวว้า วต้อง100แน่
100เดียวเอง
เราจะใช้ให้คุ้มกับเงินนี้ มันแตงจัดการ
100
บลิงค่ะบลิงปิกาบลิงบลิงจะส่องตาวิ่งให้เดินย้อนเข้าซ่อนจากด้วยรักมาตึงหัวใจสาบให้เธอต้องมนต์สะกดให้เธอไม่ไกลจะบลิงขวาซ้ายปิกาบลิงบลิงรักกันดีดี
และแล้วทีมของเราตอนนี้ก็อยู่กันที่ตลาดเลยนะคะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมเราจะมาติดตามดูกันว่าเราจะกินเที่ยวยังไงโดยใช้เงินแค่100 บาทค่ะตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ
ปูนปูนเจกระชักปูนปูนเจกระชักมากันเป็นเสียงรถไฟเลยนะคะ ตอนนี้เราจะพาไปดูทีมสาวป๊อกและสาวแตงค่ะ ว่าเขาจะช็อปอะไรทีมอะไรกันที่ตลาดนัดท่าข้ามแห่งนี้กันบ้างนะคะ
บลิงค่ะบลิงปิกาบลิงบลิงจะส่องตาวิ่งให้เดินย้อนเข้าซ่อนจากด้วยรักมาตึงหัวใจสาบให้เธอต้องมนต์สะกดให้เธอไม่ไกล จะบลิง
และแล้วเราก็มาถึงที่นี่กันแล้วค่ะ ตลาดท่าข้ามสวนจิรพันธ์ค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องไปทำภารกิจด้วยเงิน 100 บาท ไปกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ
มากันที่ทีมสาวอุ้มกับสาวมะเหมี่ยวกันบ้างนะคะ แหมทีมนี้ก็น่าเห็นใจนะคะ เพราะว่าเขามาถึงหลังค่ะ แต่ท่านผู้ชมก็ส่งกำลังใจมาให้ทีมนี้ได้นะคะ
Yeah, it's on full effect now.
สำหรับร้านแรกของสาวอุ้มและสาวมะเหมี่ยวนะคะท่านผู้ชมเขาไปกันที่ร้านหมูย่างนมสดนะจ๊ะ ดูมาดูไปก็น่าสนอยู่เหมือนกันค่ะท่านผู้ชม
บลิงค่ะบลิงปิกาบลิงบลิงจะส่องตาวิ่งให้เดินย้อนเข้าซ่อนจากด้วยรักมาตึงหัวใจสาบให้เธอต้องมนต์สะกดให้เธอไม่ไกลจะบลิงขวาซ้ายปิกาบลิงบลิงรักกันดีดี
ร้านแรกที่สาวป๊อกกับสาวแตงพาเรามาชิมนั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวทะเลปลาบ้านดอนนั่นเองนะคะ ชื่อก็แปลกหูแปลกตากันดีนะคะ รสชาติจะเป็นอย่างไรเดียนก็ไม่สามารถรู้ได้นะคะ ก็ต้องดูสีหน้าสองสาวว่าอร่อยขนาดไหนนะคะ
Shake, shake it out. It's time to work it out. I'm coming, I'm coming, I'm coming to get ya.
หันกลับมาที่ทีมสาวอุ้มกับสาวมะเหมี่ยวกันบ้างนะคะ ว่าเขาช็อปกันไปถึงไหนแล้ว ดูท่าทางสองสาวจะรักษาสุขภาพกันจริงๆ แต่เอ๊ะน้ำส้มคั้นดูเป็นเครื่องดื่มที่ธรรมดาธรรมดา บ้านไหนเมืองไหนเขาก็มีกันนะจ๊ะสองสาว
Yeah, it's on full effect now. Shake, shake it out.
ดูท่าทางสองสาวทีมนี้จะไม่กลัวอ้วนเอาเสียเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชม จากก๋วยเตี๋ยวปลาก็มาต่อกันที่ไก่เป็นตัวไก่สดๆนั่นเองค่ะคุณผู้ชมอ๋อไม่ใช่นะคะ ไก่ต้มน้ำปลานั่นเองค่ะ
บลิงค่ะบลิงปิกาบลิงบลิงจะส่องตา Yeah, it's on full effect now. Shake, shake it out.
ชูช้าชูช้าแม่ค้าผัดไปนะคะ เจ๊ก็น้ำลายไหลไปด้วยนะคะ เพราะว่าผัดไทยของเขาสีสันน่าทานจริง ๆ เลยค่ะ คุณผู้ชม แต่อย่างเจ๊นะคะ ก็ต้องรับสมัครหาคู่มาทานด้วยแหละค่ะ เพราะว่าทั้งผัดไทยหอยทอด ผัดไทยนู้นผัดไทยนี้เยอะแยะละลายตาไปหมดเลยค่ะ เจ๊กินไม่หมดหรอกค่ะ
จะพลิงขวาซ้ายพลิงขวาพลิงพลิงรักกันดี Doing it well. Sexy Cupid with magic spell. Baby boy, I'm feeling you. Wanna do a kiss and tell.
แหมทั้งสองทีมก็ช็อปกันอย่างจุใจนะคะ ได้เข้าของมาเยอะแยะเลย ไม่รู้ว่าจะเข้าเนื้อหนังตัวเองหรือเปล่า เอ๊ะ แล้วนี่สี่สาวมาทำอะไรกันที่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีล่ะคะคุณผู้ชม
I'm coming to get ya. Look into my eyes, 'cause I can't บลิงค่ะบลิงปิค่ะบลิงบลิงจะส่องตาวิ่งให้เดินย้อนเข้าซ่อนจากด้วยรักมาตึงหัวใจสาบให้เธอต้องมนต์สะกดให้เธอไม่ไกล จะบลิงขวาซ้ายปิค่ะบลิงบลิงรักกันดีดี
โดยตอนนี้นะคะเราจะมอบหมายให้หญิงป้าเป็นผู้ประกาศผลรางวัลกันเลยค่ะ
You.
สำหรับตอนนี้นะคะท่านผู้ชมก็มาถึงช่วงท้ายที่เราจะตัดสินกันแล้วนะคะ เราก็จะไปดูกันว่าใครเป็นผู้ชนะนะคะ
ชนะแน่
ขอเชิญสกอร์คิปเปอร์ค่ะ ค่ะ และทีมที่ได้รับรางวัลนะคะ ได้แก่ ทีม น้องอุ้มกับ
ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไร
แล้ววันนี้นะคะ เราก็ทั้งอิ่มทั้งสนุกทั้งอร่อยเลยล่ะค่ะ
ค่ะบอกว่าอะไรอร่อยที่สุดในตลาดท่าข้าม
เพื่อนต้องว่าอันนี้ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวท่าข้ามอร่อยมาก
อุ้มว่าอะไรอร่อยที่สุดคะ
สำหรับเราเหรอเรามีความรู้สึกว่าตัดสินยากมากเพราะอร่อยทุกอย่างเลย แต่ที่ชอบที่สุดก็คงจะเป็นหอยทอดค่ะเพราะอร่อยจริงๆ
ใช่มะเหมียวว่าอะไร
แม่อยากคิดว่าเป็น หมูปิ้งนมสดค่ะ อร่อยมากร้านนี้
ค่ะ ที่สำคัญนะคะ อาหารในตลาดท่าข้ามนะ อร่อย confirm และก็ราคาถูกด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ทีมเรานะคะ ได้เงินกันไปแค่100 บาทค่ะ แต่ได้ของกลับมาเยอะแยะมากมายค่ะทำให้พวกเราอิ่มกันมาก ๆ เลย
ค่ะสำหรับครั้งต่อไปนะคะ รายการกินไปเที่ยวไปจะพาไปที่ไหน โปรดติดตามในตอนต่อไปสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มีเจอก็ต้องมีจากนะคะ คุณผู้ชมวันนี้เวลาหมดหมดเวลานะจ๊ะ เราขอลาไปด้วยท่ากังนำสไตล์จากสองสาวผู้แพ้นะคะ สวัสดีค่ะ
강남스타일. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 오빤 강남스타일.
บลิงค่ะบลิงปิค่ะบลิงบลิงจะส่องตาวิ่งให้เดินย้อนเข้าซ่อนจากด้วยรักมาตึงหัวใจสาบให้เธอต้องมนต์สะกดให้เธอไม่ไกล จะบลิงขวาซ้ายปิค่ะบลิงบลิงรักกันดี